และทุกเทศกาลการแข่งขันฟุตบอลนะคะ นอกเหนือจากบรรดาแฟนบอลจะรอชมการถ่ายทอดสดแล้วนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่มีสีสันไม่แพ้กันก็คือการชิงโชคนั่นเองค่ะ การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ในครั้งนี้นะคะ ก็มีบรรดาสินค้าและบริการต่างๆนะคะ ทุ่มงบประมาณเพื่อจัดกิจกรรมให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกมากมายทีเดียว เฉพาะที่ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนี้ มูลค่าก็ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านบาทแล้วล่ะค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราได้ร่วมลุ้นกันบ้าง
เริ่มจากบริษัทไปรษณีย์ไทยร่วมกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดกิจกรรมทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ด้วยการเขียนชื่อทีมที่คาดว่าจะชนะลงบนไปรษณียบัตร หนึ่งใบต่อหนึ่งคำทาย ชิงรางวัลเงินสดรวม สี่สิบ ล้านบาท ส่วนเดลินิวร่วมกับ เจ็ด พันธมิตรเปิดแคมเปญลุ้นแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ลุ้นโชคกับเดลินิวทุ่มมากกว่า สามสิบ ล้านบาท ให้ผู้อ่านร่วมโหวตร่วมลุ้นไปกับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปโดยเปิดมิติใหม่ของการสมนาคุณ ด้วยการแจกรถยนต์และทองคำทันที ตั้งแต่นัดเปิดสนามไปจนตลอด ห้าสิบเอ็ด นัดจากวันแรกจนถึงวันชิงแชมป์ สยามสปอร์ตกับแคมเปญ Star Soccer แจกโชคยูโร สองพันสิบหก ทายว่าทีมชาติใดจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ลุ้นรับรถ Ford Ranger Wildtrak Double Cab สองจุดสอง แอล มูลค่า เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทและของรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า สองล้านสามแสนแปดหมื่น บาท นอกเหนือไปจากเงินรางวัลสิ่งที่นิยมชิงโชคกันก็คือตั๋วเครื่องบินเพื่อเชียร์บอลถึงขอบสนาม เช่นแคมเปญอร่อยกับอาราบัส ลัดฟ้าเชียร์ยูโรรอบชิง ที่ลุ้นรางวัลที่หนึ่งทริปประเทศฝรั่งเศส สามวันสองคืน ชมเกมนัดชิงชนะเลิศที่สนามสตาดเดอฟรองซ์ สาม รางวัล รวมไปถึงการแจกเสื้อบอลทีมชาติทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ สาม ตัวรวม สิบสอง ตัว รวมมูลค่าของรางวัล หนึ่งล้านสองแสน บาท บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยเปิดแคมเปญใหม่ ซูซูกิ Ringside ยูโร สองพันสิบหก สำหรับสาวกซูซูกิ ลุ้นบินลัดฟ้ารับตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พัก และเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันสิบหก รอบ แปด ทีมสุดท้ายณประเทศฝรั่งเศสรวม แปด รางวัล มูลค่ารางวัลละ สองแสน บาท เพียงจองและรับรถยนต์ซูซูกิรุ่นใดก็ได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือเครื่องดื่ม เอส ที่จัดกิจกรรม เอส เชียร์สุดซีดต้องซีดติดขอบด้วยการส่งตัวเลขใต้ฟ้าลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ตั๋วชมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนัดชิงชนะเลิศ พร้อมตั๋วเครื่องบินไปกลับประเทศฝรั่งเศสจำนวน สิบ รางวัล แม้กระทั่งการผ่อนทีวีก็ยังมีกิจกรรมร่วมสนุก โดย อีออน จัดแคมเปญเชียร์สนั่นลุ้นมันถึงยุโรปกับ อีออน ยูโรแมตช์ ที่ผู้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลต้องผ่อนทีวีรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้ หรือมียอดผ่อนสินค้าอื่นๆตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ลุ้นแพ็กเกจทัวร์ประเทศฝรั่งเศส เจ็ด วัน สี่ คืน นอกจากนี้บรรดาไฮเปอร์มาร์เก็ตทั้งเทสโก้โลตัสและบิ๊กซียังพากันเกาะกระแสจัดแคมเปญลดราคาสินค้าและผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า ลุ้นเสื้อฟุตบอลทีมโปรด และตั๋วเครื่องบินไปปารีสเพื่อชมฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ พร้อมพ็อกเก็ตมันนี่ด้วยเช่นกัน Smart Biz เศรษฐกิจติดจอ รายงาน